ยาลดไขมันที่เราคุ้นๆกันดีก็คือในกลุ่มสแตตินนี้จะได้กันมาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็มีหลายชนิดมาก แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าสแตติน อะทอร์วาสแตติน ซิมวาสแตติน คอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันในเลือดมาจากการทานอาหารแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตับของเราสร้างขึ้นมา การที่ตับของเราสร้างขึ้นมาแสดงว่าต้องมีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ใช่บอกว่าค่าคอเลสเตอรอลสูงแล้วเรารีบไปทานยากดไว้ เราควรจะหาสาเหตุแล้วก็เข้าใจว่าทำไมคอเลสเตอรอลเราถึงสูงนะคะ ตรงนี้ต้องหาสาเหตุร่วมไปด้วย และอันดับแรกเลยก่อนที่เพื่อนๆจะทานยานะคะ ควรจะรู้ว่าค่าไขมันแต่ละตัวอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าไขมันก็คือสี่ค่า total cholesterol ไตรกลีเซอไรด์ แอล ดี แอล แล้วก็ เอช ดี แอล รู้ให้ครบสี่ค่าค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าเรามีความเสี่ยงเรื่องโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจหรือไม่ เพราะการที่เรากลัวคอเลสเตอรอลสูง ไม่ใช่บอกว่ากลัวตัวเลขสูง แต่เรากลัวว่าคอเลสเตอรอลนั้นจะไปอุดตันเส้นเลือดเรา มีโรคหลอดเลือดสมอง กลัวอัมพฤกษ์อัมพาต หลอดเลือดหัวใจนะคะ หัวใจขาดเลือด เราก็เลยกลัวเรื่องไขมัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูความเสี่ยงก่อนค่ะว่าความเสี่ยงของตัวคอเลสเตอรอลปัจจุบันเรานี้เสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจหรือไม่ โดยที่ใช้สูตรที่ชื่อว่า สอง สาม สี่ ค่ะ สอง มาจากการที่ใช้ไตรกลีเซอไรด์หาร เอช ดี แอล ไม่ควรเกิน สอง สาม มาจากการที่ใช้ แอล ดี แอล หาร เอช ดี แอล ไม่ควรเกิน สาม และ สี่ มาจากการที่ใช้ total cholesterol หรือไขมันรวม หาร เอช ดี แอล ไม่ควรเกิน สี่ ถ้าเกิดค่าเหล่านี้เกิน ยิ่งเกินมาก ยิ่งมีความเสี่ยงนะคะ เพราะนั้นรดาถึงบอกเพื่อนๆว่าเราต้องรู้ครบสี่ค่า ไม่ใช่รู้แค่ว่า total cholesterol รวมเกิน สองร้อย แล้วต้องทานยานะคะ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ อันนั้นเป็นความรู้แบบเก่านะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่มีไขมันครบสี่ค่าลองพิมพ์มาให้รดาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเราช่วยคำนวณให้